ใจอยากลบอยากลืมเรื่องราว เกิดบ้านใหญ่
โอ่งโอ่งโอ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
งั้นงั้นงั้น
ทูบหนึ่ง
บัตรโอ่ง
เออเปิดเลยเปิดทูบแป๊บ
องสามเลยว่ะไอ้เฮ้ย
เชื่อไม่มี ต้องเปิดคนเดียว
เพื่อนวิ่งย้อนกลับมา
เป็นโอเคทันปะวะ
ทันปะ
เบลโอ้โหเหี้ยเละแล้วดู stamina โปรโตไกด์ด้วยไหมเนี่ย
โอไกด์เหมือนเดิมแหละ
โอ้โหต้องเสียประตู <laughs> หนึ่งบานว่ะ stamina ไม่มี
มีบอลไกด์ปะ
มีดิรอเหี้ยอะไรอ่ะ
จุดพันบน
โอ้ยใครมันมุดโอ่งเล่นวะกูถามจริง
ผมเนี่ยมุดออกมาจะเปิดอันนี้
โอ้ พ่อมึง
เฮ้ยไม่ได้มุดเล่นนะเว้ยจะมุดมาเปิดบันเชื่อมเลย
โอ้เหี้ยจัดเลย
ที่แบบนี้ไม่ได้ที่ทำแบบนี้ไม่ได้เลย
โอ้โปรไกด์สัตว์ yes แม
เฮ้ย่
กูหาเครื่องไม่เจออีกแล้ว โอเคเวทละสองเครื่อง
อุ้ย
เชื่อมมีทูบเปิดแป๊บ
เฮ้ย โอ้ยไปแล้วไอ้สัตว์
พี่ทำได้พี่ทำได้
โอ้ เล่นรู้ไม่ได้
มันก็ยังทำได้
พี่เป็นอ่องแล้วพี่เป็นอ่องแล้วพี่
อ๋อโปรไก โปรไกอีกแล้ว
ก็ไก่เลยเหรอ
เสียงหลงมาแล้วหนึ่ง
แม่งวาร์ปมาเลยสัตว์ กูไม่โดนให้เหยียบเออ ไง
อ๋อมีสองลูกมีกล่องตะปู
ที่เอาตะปูมาปะ
มีกล่องตะปูอยู่ตรงนั้นน่ะ
สวยเพื่อนรักหักเหลี่ยมใช้
อ๋ออ๋อโอเค
มีกล่องทองอยู่ตรงนั้น
เออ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  พี่ตรงกลางมันมีน้ำให้เล่นนะหยิบไปยัง
เลื่อนไปแล้ว
โอเค
โอ้โหเฟด
นี่หน้าที่ฉันต้องเปิดกล่อง
กูตาย โอ้โหกูตายกูบอกเลยว่ากูตายแน่ๆ300%
ไว้
เหี้ยแหละ
ทนไว้โอ้ยังไม่ได้เครื่องเลย
ดูไปพี่
12 นาที 55เอง
โอ้ตายไปเกินตายไปเกิน
ไอ้เหี้ย กูต้องไปประตูวันไหนก่อนอันดับแรก
เออไปได้ไปเลยทำอะไรทำ
ไปได้ไปเลยหลังจากนั้นอะไรพวกกูนี่แหละ
มาดิมาดิมาดิกูเปยับ
<laughs>
ยูยี่อีสปอร์ต
เกินเกินพี่แต่ไม่น่าเหลือก็วิ่งก่อน
มันไม่มีมันไม่ได้เว้ย อยากได้ยาเอายาขึ้นมาจากตรงนั้นได้ไหมวะ
ได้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 เอา
ไปไปยูริไปยูริ
เอ้ยถ่ายหน่อย
ไป เฮ้ยมันเฟดมานี่ ขาว
ใช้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 เลยอยู่กับยูริ
ไอ้เอากู
โอเค
เงี้ยงั้นงั้นอะไรหมดไปบ้างวะไอ้เหี้ยกูอยากรู้
โอ้ยสัตว์ มันโอ่งหมดไปประตูหนึ่ง
โอเคโอเคโปรไกด์ใช่ปะ
เอ้าแล้วทูบเป็นอย่างงี้ยังไม่ใส่
ใช่ใช่
โอ้บัตรละสามว่ะงั้นก็ต้องตัดบัตรละก่อน แม่งเอ้ยบัตรลัดอ่ะโอ้ แม่งปิดประตูยังปิดไม่ทันนะบัตรละสามอ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยกูถามจริง
โหแดงไวเกินแดงไวเกิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไวกว่าฮิปอีกเลย
เนี่ยเนี่ย ไว้กับฮิปดิเฮียกูโดนตีสองทีกูแดงแล้วอะ เฮ้ยยามเอ้ยยามหลบผมพี่ ผีมันโหดพี่หลบผมไปพี่บัวไอพี่พัดหลบ
อ่ะหลบไหนหยุดอ่ะ
ผีแม่งโกงเกินกูขาวแม่งยังถ่ายยังเดินมาตีกูเฉย
ไอ้เหี้ยละเครื่อง
กูจะตุ้ย โอ้โหเฮียกูจะ
สาระ 99จะ
เฮ้
ตาย
99แล้ว
ยนี่ยังไม่ถึง2 นาทีเลยนะ
เฮีย
99
กูเปแม่งกับประตูหนึ่ง
โอ้โหแล้วก็เปิดเจอแต่สายสิญจน์เนาะ
โอ้ขอบคุณ follow ครับโอ้โหเฮ้ยกูจะตาย
มาพี่จะทำหน้าที่ของพี่แล้ว
<laughs>
เฮ้ย มันโมโนไกมันโมโนตัวใส่กูแล้วไม่นะไม่นะเออตายลุน
92 992
พี่พี่ พี่
อะไร
ช่วยกูช่วยกู
เออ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 
มียัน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 
น้ำลายไหลเลยกู
ตีตีไอ้ทาง
โอ้ไม่เหลืออะไรเลยบ้านใหญ่
เชื่อมอันนี้ตรงนี้มียันให้เล่นนะมียันให้เล่น
ไอ้กูย่อแล้วมันก็ไม่เอาสนใจกูไม่สนใจกูเลยแม้แต่นิดเดียว
มียันให้เล่นมียันให้เล่น
เฮียบ้านใหญ่ไม่มีเฮียเลย
เอาไปอะยัน
เออมันหมดแล้วมันหมดแล้ว
ตายกู
<laughs>
โหเกิน
เถอะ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 
เฮ้ยเอากูไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ไวเกินไวเกิน พี่ตามใครต่อนะ
คน follow กับคนเชียร์อยู่ด้วยนะเมื่อกี้ตึงเกิน
เชี่ย
กูถามจริงว่ามันไม่มีคนตั้งเครื่องจริงเหรอวะ
เออเออเออตั้งให้พี่ตั้งให้กำลังไป
ไล่กูแล้วไล่กูแล้ว
ยามวิ่งช้า
โอ้โห โลน
นะฝากนะ
โลนซ่า
เอ้าพี่เล่นอยู่อ๋อ
มันจริงแล้วอ่ะ เฮ้ยมันเอาไอ้ตีมันจะตรงนั้นไม่ได้เลยอ่ะไม่เอาแคมป์อ่ะ
เออปล่อยมันแค่ไม่ก่อนค่อยบีบ
เครื่องก็ไม่ตั้งไอ้เหี้ยเอ้ย
ตั้งเครื่องอยู่ตั้งเครื่องอยู่
โอ้บ้านใหญ่ไม่เหลือบ้านเชื่อมก็ไม่เหลือกูเหลือเชื่อว่ะ ไม่น่าไป
ไม่ได้ มันสุดแล้วอย่างนั้นแหละ
พี่ มาเครื่องโอ้โอ้โอ้
เอายานเอายานออกมาเอายานออกมา
มาเครื่องมาเครื่อง อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่หยิบได้
โอเค
ไปแล้วกลับไปแล้วนะกลับไปแล้ว
ฆ่ากูสินะจูบาฆ่ากูสินะ
เว้ ย กูต้องยุบก่อนได้ไหมสวดไปสวดไปสวดไปเร็วๆสวดไปสวดไปรีบเลยนะรีบ
พี่ พี่
เอ๊ะไม่ได้ตรวจ
เลยรีบรีบ
ผมใช้ไปแล้วพี่ผมใช้ไปแล้วประตูอะ
สวดเลยสวดดีสวดดีเฮ้ย
ไปเครื่องกำลังไปเครื่องเออกูกำลังไปเครื่องพี่ใจเย็นๆ
อ้า
กินการ์ดช่วย
ลุมสองลุมสองเพิ่งเริ่ม
เฮียพี่ระวัง สวยสวย
ว้าวไอ้เหี้
เฮ้ยมันวับ
ย
เฮ้ยวับตีคนอื่นวับตี
โอ้ติ
อ้าว
คนอื่น
อันติอันติอันติ
สวยดิอย่างนี้สวยดิ
สวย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 ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
เฟดไปนะเฟดไปนะพี่ระวังนะ
แดงคู่พี่ไม่เป็นไร สดไปสดไปสดไป
เชี่ย โอ้
สิบ
มึงเอากูอีกแล้วตี
ยังไงพี่มันเอาพี่ตายแล้วเว้ยอย่างเงี้ย
อุ้ย ตายจริงนะเนี่ย
ไงพี่ก็ต้องชุบผมอ่ะไม่ได้
ชุบไม่ได้ตี
สวยสวย
กูต้องยอมโดนทารุณอ่ะกูต้องยอมโดนทารุณอ่ะ
สวยสวย ไปพี่ฉีกไปพี่
เออฉีกแล้วฉีกแล้วฉีกแล้ว
พี่ฟ้าไปชุบผมหน่อย
ได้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 
เอี้ยมันกลับไปแล้ว
โดนวิญญาณ
ดับ
ไม่มันเอากูเอากูเอากู
สรุปกูยังไงวะ
เฮฟ เฮฟเพื่อนบอกให้ช่วยเพื่อนบอกให้ช่วย
ทันปะวะ
อัน ชุบเลย
อยู่
อ้าวกูอีกทีเดี๋ยวกูแตกเร็วเร็ว
สวยสวยพี่
เร็วดิเฮ้ย
สวยสวยสวยมีตู้มีตู้
เร็ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เร็ว
ชุบแล้วชุบแล้วเดี๋ยวติดทันบน
เร็ว
ไอ้เพื่อนไม่ติด
เร็วเร็วเลย
มันไม่ให้ติดเครื่องไม่ให้ติดเครื่องไม่ให้ติดเครื่อง
ก็ยังดี ดีกว่าตามกูกูจะตายเลือดกูเหลือหนึ่งไอ้สัตว์เอ้ย
โอเคเหลือศาลา มาสิโอ้แรงจะแรงหมด
ไอ้กูได้ประคำสามมาว่ะท่าน
ให้กูทำยังไงอะ เลือดกูเหลือหนึ่ง
ไม้สามด้วยว่ะ
ติดติดเสร็จติดเสร็จเออ แล้วทีนี้ก็ไล่กูใช่ป่ะ
ไหว
สวัสดีครับวันนี้เราครับ พี่จะตาย
พี่เปิดไป
โอ้โหเกินเกินเกิน
พี่จะตายครับน้อง
มันเชื่อมมันเชื่อม
ให้พี่ทำไงก่อน
โอ้ไม่มีของไปแล้วเพื่อน
พี่ประคำสามอ่ะ
ตกนะ เออเออนู่นไปเลย หาของให้แป๊บนึงรอแป๊บเมื่อกี้เหมือนเห็นประคำอยู่แถวนั้น
โอ้ยเวน
เฮ้ยโอ้เปลืองเปลืองเปลืองหนึ่ง
ประคำสามประคำสาม
เร็วๆตัดหน่อยตัดหน่อย
เออกำลังไป
เพื่อนตามมาเพื่อน
โอ้โหเพื่อน
เพื่อน
ไอ้เหี้ยทั้งวันน่ะอย่างเงี้ย
เออสวย
เออสวย
เออ มันมาแล้วมาแล้ว18 ล้าน
อุ้ยเฮียต่อยไม่โดน
เออ
แย่แย่ผมแย่ผมแย่
โอ้ยเอากูอีกแล้วกูอีกแล้วกูอีกแล้ว
ผมแย่ผมแย่ ผมแย่ผมแย่ ไปหมัดหนึ่ง ผมแย่
เฮ้ยถ้ามันหายจากตาหายบอกนะ
เฮ้ยช่วยด้วยกูจะตาย
อย่ามึงตันมันดิ
เฮ้ยตาดิโอ้เพื่อนโอ้โดนสองเลยโอ้
ตันดิเพื่อนโอ้
แม่งบอกจะตายเฮียแม่งยังเห็นหน้ามันขาวอยู่เลย
โอ้เปิดเกาะเปิดเกาะเปิดเกาะนะ
มาแล้ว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  เฮียมันไม่มียาจริงเหรอวะ อุ้ยอุ้ยเฮ้ยแล้วกูเสียอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยใครโดดอะไรวะ
แล้วกูเสียเลือด
วิ่งสะดุดหิน
<laughs> กูเสียเลือดด้วยเฮีย
มันมาแล้ว
พันเลยสิพี่พันเลยสิเลยสิใช้ได้พันเลยสิก่อน
พันแล้ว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 
เอาวะ
พันอีกพันอีกพันอีก เรื่อยๆเลยเลยสิเนี่ย
ใช้เพิร์กประโยชน์
อ๋อที่ไหนวะอุ้ยอุ้ย
ที่อะไรเนี่ย
เยอะต่อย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 
โอ้ยโกะมันตายแล้วตี
เอาพี่ตันมันเอาพี่ตัน
ไม่มีกล้องอยู่แต่ว่ามันไปก่ออยู่อะ
โอ้ยกูจะตาย
ไม
โอ้ยที่อะไร
ตี
่
เนี่ยเปิดไม่ได้
ตีทีเดียวกูตาย
ช่องเลย
โอ้ย my god เออโดน
หมดแล้วตีอะไรก็ได้สตัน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 
เฮ้ยหลุดหัว
มึงถือไม้แล้ววิ่งหนี
โอ้
ไอ้
ผมถือน้ำมนต์
ไอ้ เมื่อกี้ เออมันมาแล้วตี
โอ้ย ให้กูได้พักหน่อยเถอะ
โอ้โหโอ้โห โอ้ตีพี่ว่าแย่ว่ะ
ไอ้เพื่อนถือวิญญาณเพื่อนถือวิญญาณเพื่อนถือวิญญาณ
เดี๋ยวได้ว่าคำสองมา
พี่ว่าแย่
เพื่อนถือวิญญาณแล้วออกเลยละกัน
เดี๋ยววะ
ผีอยู่กลาง
เอายัง
ที่บ้านสายสิญจน์ดิพี่
เย็ดเค
ไม่มีสายสิญจน์
เพื่อนจะถือวิญญาณกูออกจริงดิ
ทิ้งวิญญาณทำไม โทษเพื่อนโทษโทษ
พี่อยู่ไหนวะ
ไปถือดิไปชุบดิไปชุบดิฟ้า
เออเออ
จังหวะแม่งให้ เดี๋ยวเพื่อนตายเดี๋ยวเพื่อนตาย เพื่อนกำลังจะตายเดี๋ยวโอ้ยยัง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 
ฟาร์มไปก่อนฟาร์มไปก่อนตอนเนี้ยเอาเลือดเพื่อนแรกเลือดเพื่อนแรก
นี่ไง นี่ไงสายไปสองหมัดมาติดสายสิญจน์ เอามันเคลียร์สายสิญจน์วะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มีไม้ด้านหลังมีไม้ด้านหลัง
เฮียกูเอ้ย
ไม่มีของมีแต่ไม้
น้ำมนต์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  เฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนตาย
ตรวจแป๊บ เออ
เฮ้ยน้ำมนต์มาว่ะ เออ
ไอ้กูเข้าวงไหน
ยาไม่ออกเลยอ่ะ
ไม่ออกไม่ออก
เฮ้ยเวน เฮ้ยเวน โอ้ยกูจะตาย
ยานกูได้ยานมา เดี๋ยวชุบเพื่อนให้พี่
สาม
อยู่ในกูอยู่ในกูอยู่ในนี้
จุบจุบเลย
ชุบให้ชุบให้ชุบให้ฟาร์มเลย
กูอยู่ใน เอ้ยช่วยกูด้วย
ชุบเพื่อนอยู่
กูอยู่วันเดียวช่วยกูด้วยอะไรก็ได้เฮียอะไรก็ได้
อ่ะพี่วิ่งขึ้นมา เอาไม่เอาได้ตีด้วย
ผีอะไรนะ ชุบอยู่
เออ พี่มุดออกมาได้ป่ะมุดได้ป่ะ
หมุนไม่ได้
เออออกกูดาว
99บ้านเดี่ยวพี่ 99 บ้านเดี่ยว
วิ่งออกกูวิ่งออกช่วยกูหน่อยอะไรก็ได้
99 บ้านเดี่ยวนะ
สวย
หนึ่งหมัดหนึ่งหมัด
ช่วยกูด้วยอะไรก็ได้
อู้ปังให้แล้วพี่
เฮ้ยกูได้ยันมาอีกว่ะ ยันสะพานบน2ใบ ยันสะพานบน2ใบ ขอย้ำยันสะพานบน2ใบ
กูอยากได้ยาด่วนๆอ้าวอ้าวเมียแตก
เอออยากได้ยาอยากได้ <laughs>
ก็ฟ้าจะบัง
อุ้ยอุ้ย เออไม่บังไม่บัง
อ้า
<laughs> เล่นไปเล่นไป
ไปต่อ
เออตายเหรอ พี่ได้ยาเนี่ยพี่จะตายจริงเหรอ
นี่ไงล่ะ
ออกแล้วออกแล้ว ต้องออกอ่ะแต่แบบเมื่อกี้มันไม่ออกไม่ได้ไม่ไหว
นี่ไงล่ะ
เออ
สามารถผมต่อยสามารถ
เอดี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 
ตันให้ติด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 
ติดแล้ว
ตันอีก
ไม่มี
เ
อุ้
เออ
ออ
ว้า
ยก็มาดิ
ต้องงี้สิวะ เหี้ยอย่างเหนื่อย
เฮ้ย โอ้เจ็บคอเลย
แม่งความจริงแม่งมันจะต้องนานกว่านี้เว้ยจูกตอนแรกอ่ะ มันมีไอ้โง่ <laughs> โดดโอ่งมาไอ้เหี้ยกูวิ่งมาถึงโอ่งคูดาวอ้าวเฮ้ยโอเค รู้เรื่อง
ใครวะ
แม่งไม่รู้แหละสักคนน่ะ ไอ้เหี้ย